สั่งเลยพริกทอดงาทรงเครื่องล่าแหลกต้องลองแดกแล้วคุณจะรู้จัก ADM สินค้าออฟโรดคุณภาพสูงชื่อนี้คุณมั่นใจ
เดี๋ยวเรามาดูหลังจากได้ถ้วยมาหนึ่งใบ สภาพของอู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แบงค์ ได้ถ้วยอะไรมา ถ้วยอะไรมาครับ
ได้ ขันหนึ่งใบ
ประเภ
ประเภททีมครับ
ททีมไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนี่ไป ต่างแดนครั้งแรกก็ได้ถ้วยแล้วอะ <laughs> ยอดแหลม4x4ตอนนี้ก็ รถเจ้าบุ๊กยังไม่ได้ลงจาก เทรลเลอร์เลยครับฮะ
ยังไม่ลงจากยานแม่
ยังไม่ลงจากการแม่นะครับบอบช้ำนี่ไม่ใช่รถไม่เท่าไหร่ละคนนะครับเหนื่อย
รถไม่เป็นไรเลย
รถไม่เป็นไรเลยนะครับคันนี้ก็พระเอก พี่เอกนะครับ แล้วก็เจ้าบุ๊กแล้วก็อีกคันพี่ชาติก็ไม่มีอะไร มีนิดหน่อยอะไรนะอันนี้ใช่ไหม
เพลากลางคดบิด
คิดดูเพื่อนๆไปแข่งขนาดไหนแค่เพลากลางคดแค่นี้ดูดิ นี่ เห็นไหมไหนวะนี่ นอกนั้นไม่เป็นไร ถือว่าสอบผ่าน ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเจ้า ขาวผ่อง นี่ ขาวผ่องมันเป็นนักสู้ สีฟ้ามันเป็นนักซิ่ง เปลี่ยนสีอะไรอ่ะนี่ลูกชายอยู่ให้พ่อเปลี่ยนสีมึงดูเนยดูลายยังไงให้พ่อมึงเผาพริกไก่ซุก
โดนทุกคันพี่
โดนทุกคันเหรอ
กัน
พามานะครับถามว่ากบดำมาทำไมจริงๆแล้วก็ ก็เตรียมความพร้อมนะครับเพื่อจะ มีทริปเร็วๆนี้นะครับไม่เร็วนี้อ่ะอีกวันสองวันเองแบงค์ <laughs> แต่เราประเภทแบบใกล้ถึงจนเจียนเราค่อยทำ
ลืนนี้
ลื่นนี่ <laughs> จนเจียนเราค่อยทำนะครับประเภท
จะมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะดู ให้เพื่อนๆได้ชมฝีมือแต่ละคนด้วยโดยเฉพาะช่างแบงค์นะครับงานนี้มึงยุกูเดี๋ยวกูจะยุมึงอะใครดูอะ
ไม่ได้แอมมึงหรอก
<laughs> กูไม่รู้ว่าไหนที่โหดร้ายเกินไปกูไม่ลงอะกูหลบ <laughs> เดี๋ยวดูรถเจ้าบุ๊กนะครับนี่ต้องบอกพระเอกนะ บุ๊กนี่ สุดยอดนะครับน้องมันนี่ใจถึงแล้วก็รถก็พร้อมนะครับดูสภาพรถดิ อันนี้ตั้งเกิดมันเกิดมาเพื่อเป็นนักรบจริงๆนักสู้จริงๆนะครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูหน่อยเพื่อเพื่อนๆที่ดูในคลิปเนี่ย ยังไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวเรารีวิวแบบบอบช้ำอย่างนี้แหละเพราะว่ากบดำถ่ายทั้งบอบช้ำไหม เป็นไง
อันนี้ไม่ธรรมดานะพี่
ไม่ธรรมดาไปแล้วป่ะแบงค์
ก็คือ ถ้า คนดูไลฟ์สดของพี่เจี๊ยบ ที่ว่าติดตามนักแข่งไปถ่ายทอดสด คันนี้ฉายาเขาอ่ะไอชก800นะ
เฮ้ย
ไปย้อนดูไลฟ์สดของพี่เจี๊ยบก่อนเข้าประเทศลาวได้เลย ไอคันนี้คือดีทุกอย่างครับติอย่างเดียวโชค 800
มาแล้ว ชก 800 พาไปดูโช้ค800นี่มันเป็นยังไงวะเอาไปดูเพื่อนๆกบดำไม่รู้อ่ะไปเลย
ไอ้โช้ค 800 ของพี่เจี๊ยบเขาว่า
อ๋อก็คือโช้คไม่ได้พิเศษพิโสอะไรมากมาย
โหลธรรมดาเนี่ยครับพี่
เฮ้ยแต่แม่งใช้ได้นะ
<laughs> ก็ ไม่มีอะไรมากอ่ะก็ได้
อันนี้ ที่ว่า800นี่ก็เป็นแบบคุยกันนะฮ่าๆ
ใช่ฮ่า
แต่โช้คก็คุณภาพอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าแบรนด์นี้เพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วนี่
ใช่ ใช่
คือโช้คที่ไม่แพงมาก
ใช่ครับ
แต่ก็ไปแข่งได้ไปเที่ยวได้
ใช่
แล้วแม่งเฮ้ยมันถือว่าหนึบนะจำได้หุบพลิกไหม
ใช่
รถเจ้าบูกระโดดนี่ soft นะ
ใช่ครับดีมากเลยอ่ะ
มันไม่จำเนาะขนาดเป็นแหนบนะ
ใช่ ใช่
เพื่อนๆนะครับ เขาเรียกว่าโช้ค800ก็คือว่าคุณภาพ กับราคา คุ้มโคตรคุ้มจริงๆไม่ต้องมาใช้โช้คบังนะ
ไม่เป็นครับ
แบบเนี้ยเนี่ยราคาประหยัดด้วย
ใช่
ประมาณนั้น
ทำ เล่นตามงบเนี่ยสบายใจสุด
สบายใจสุดครับแล้วก็ไอ้คันนี้มันต้องบอกว่ามันเกิดมาเป็นนักสู้จริงๆนะ เจ้าของมันก็บูรถมันก็บูนะครับมันเหมาะสมนะเจ้าของรถกับคนกับรถ
ใช่ครับ คนกับรถมันแมทกัน
จะใช้คำว่าโหลได้ไหม
บ้าดีครับ แต่ไปเที่ยวนี้ครับเนียนนา
ไม่ธรรมดาแล้วเดี๋ยว10 เซียนนี้เจอกันลงนี่
ลงครับ
ลงไหมบุ๊กลงไหม
ลงครับแต่ลงอีกทีมหนึ่ง
10 เซียนก็คอยติดตามแล้วกันเดี๋ยวกบดำกลับกล้องมาให้ดูชัดๆนะครับกับรถเจ้าบุ๊กนะครับ รถผีสิงนะครับคนผีทะเล <laughs> ดูครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตน้องมาหน่อยเด้อบุ๊กเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่ายรถเลยนะครับ คันนี้10ไม่ใช่10 เซียนอะไรวะ แข่งที่ลาวสปป.ลาวล่าสุดนะครับเพื่อนๆนี่ 15B ขุมพลังเหลือกินเหลือใช้นะฮะ มาแบบว่า อลังการงานสร้างนะครับสำหรับเครื่องเนี่ย มีแรงเหยียบเหยียบเข้าไปเครื่องบอกว่ามึงมีปัญญาเหยียบกูเหยียบเข้าไป <laughs> ไม่มึงก็กลัวพัง แต่มันไม่พังเว้ยเครื่องแม่งอึดเพื่อน
ยังไม่จบนะพี่
ยังใช่ไหม
มันแรงอยู่แล้วแต่เจ้าของไม่พอใจ
ไม่พอใจทำอะไรอีกอะ
พรุ่งนี้ไปเซ็ตปั๊มใหม่
เอาปั๊มมาอีกเหรอ
เอาให้แรงกว่านี้
โอ้โห เจ้าประคุณเลย แค่นี้พี่เห็นมันขับพี่ก็โอ้โหสุดยอดแล้วนะ ครับนี่ ดูไกลๆคันนี้ยังไม่ได้ลงจาก เทรลเลอร์เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทริปต่อนะครับทริปนี้ก็ไปนะเจ้าบุ๊กก็ไปนะครับเดี๋ยวกบดำจะถ่ายให้ดูแล้วก็เพื่อนๆก็ติดตามชมในคลิปแล้วกันแต่ผมกบดำยังไม่บอกที่ไหนนะครับถือว่าคันนี้ รถเจ้าบุ๊กเนี่ยพร้อมรบนะครับเจ้าฮีโร่คันนี้นะครับเขามีเด็ดเยอะนะครับแล้วก็ โอ้นี่ตูดไปบุบมาแล้วนี่ว่า ตู
อันนี้
เป็นไรอ่ะ
คันหลังเขาตกใจไง
อ๋อทิมตูดซะ
เอาเบรกไม่ทัน
เบรกไม่ทันเอาตูดไปที่พึ่ง <laughs> ดูเพื่อนๆตูด เดี๋ยวให้ดู อันนี้เขามีเด็ดเยอะ นะครับดูข้างในเพื่อนๆนี่ของเด็ดเขาอยู่นี่นะครับ สองมอเตอร์นะครับสำหรับ Top Wheel Thailand เห็นไหมเพื่อนๆนี่ของเด็ดเขานะครับ บอกแล้วไม่ธรรมดารถจะบุกเนี่ยมันมาเต็มข้อนะครับล่อเต็มเหนียว คาน VX นะครับผมให้ดูแบบ สภาพนี้เลยให้ดูเพื่อนๆดูเลยคาน VX นะครับโช้คก็ ข้างหลังก็โรบัสนะครับก็อย่างที่บอกนะเขาก็ไม่ได้ อะไรมากมายแต่เขาก็เที่ยวได้แล้วรถเขาไปดีมากนะแล้วจะบุกเนี่ยนะครับด้วยเครื่องด้วยแล้วก็ช่วงล่าง ถือว่า สายโหดอ่ะผมใช้คำว่าสายโหดนะน้องมันขับได้เนียนมากนะครับขนาดเพิ่งจะเล่นรถไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าใจถึงมาก โอ้คอนโทรลหลังนี่ เพราะว่างาน10 เซียนเขาก็ยัดกันเต็มที่เพื่อนๆนะครับ สี่ขอ สั่งยางมารอรถอะไรแบงค์
รถที่ตะตุ่มครับ
อ๋อ นี่เขามียางสองชุดเลยนะครับเพื่อนๆไปแข่งนะดูดิเตรียมยางสองชุดเลย สรุปไม่ได้เอาไปไม่ได้ใช้
ใช้คันนี้
อ๋อใช้ใช่ไหมอ๋อ
อันนั้นยางของคันนี้
อันนี้ยางของอันนี้
ก็คือที่ไปอ่ะ ใช้ยางสเต็ปเนี้ย3 คันเลย ไปเหมือนมีสปอนเซอร์
มีไหม
ไม่มี
เฮ้ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนี่ยี่ห้ออะไรอ่ะ
จริงก็บ้าครับ
คิงกับบ้าต้องเข้า ซุ้มยอดแหลมแล้วครับ เพราะว่า3 คันก็ใช้ยาง แล้วก็ใช้จริงด้วย นี่กบดำบอกเลยนะครับว่ายางลายนี้แม่งไม่ขี้เหร่เว้ย แบงค์ไม่ธรรมดานะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่สังเกตจากเจ้าบุ๊กเที่ยวงวดที่แล้วอ่ะ มันตะกุยดีมากเลยนะ
แล้วดอกยางเป็นดอกยางที่เหนียวมากพี่ เขาเล่นทั้งแข่งดอกยางยังไม่แม่
ไอ้นี่ลายนกแสกนี่มันมีไซส์อะไรที่38ป่ะ
อันนี้3 8ครับ
38 12.5นะครับ16โหแต่มองดูใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่
ใหญ่ใหญ่ไอ้นี่มันน่าจะกระทะ10 นิ้วมั้งแบงค์ใช่ไหม
อันนี้8ครับ
8เหรอเฮ้ยมันยังมันใหญ่ปะ
ครับผม เราเล่นที่ขอบครับ
สปอนเซอร์นะครับถ้าจะให้สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ของเจ้าแหลม4x4ก็ติดต่อเข้ามาหาช่างแบงค์ได้เพราะว่าเขาใช้ยางของ แบรนด์นี้ทั้ง3 คันแล้วก็ลองจริงนะครับ ลองจริงใช้ดีจริง นะครับ หรือจะมาเป็นสปอนเซอร์รายการกบดำก็ได้นะ ครับก็รถเจ้าบุ๊กประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูรถพี่เอกขาวผ่องที่ผมบอกว่าไปทำวงทำวินมาตอนนี้ เสร็จไปแล้ว ช่างแบงก์ก็ทำกันชนไว้ให้ตอนไปแข่งลาวเนี่ยนะครับก็เสร็จไปแล้ว กลับมาก็ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรมากมายนะครับ แค่ เพลาตัวนี้งอเป็นเลข8แข่งระดับนี้แค่เพลางอนี่ก็ถือว่าสอบผ่านแล้ว มีอะไรไหมปุ๊ก
กลับมาล้างเลย
ล้างเลยมีอะไรที่
นี่ต้องขอบคุณพี่ตาวิน
ต่อพี่เต่าบิน
มอบเผาให้หนึ่งเส้น
จริงป่ะ
จริงครับ
โอ้พี่เต่าบินไปมอบให้ยันนู้นเลยเหรอ
ได้ยกให้เลยหนึ่งเส้น
อ๋อสุดยอดสุดยอดพี่เต่านะครับพี่เต่าเพื่อนๆรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ พี่เต่าบินอะไรเชียงกงนะครับมีทั้งเครื่องยนต์มีทั้งอุปกรณ์ช่วงล่างใครสนใจอะไรก็ลองทักเข้าไปหาพี่ก็ดู นะครับพี่เขาใจถึงพึ่งได้เต่า เพื่อนๆรู้จักดีอยู่แล้ววงการรถ ไหนรถพ่อไปทำอะไรมามั่งไหนบอกลุงดิ ให้ลูกพาให้ดู
ไปเพิ่มไดหนึ่งตัว
เปิดเพิ่มได้ยังไง พี่ลูกชายแม่งยุให้พ่อไปเหยียบอย่างเดียวเลยมา เอาละพ่อลูกชอบเหมือนกันนะวันนี้บันไลแล้วมึง อะไรบันไลรู้ไหมรถบันไล อ๋อเพิ่มไดตัวไหนเอ่ยตัวนี้ใช่ไหม
ครับผมได24หนึ่งตัว
แล้วอะไร
กันชนหน้าหนึ่งงาน
เทสโบใหม่นี่
โบ
โบลูกใหม่เหรอ
ลูกเดิม
ลูกเดิมเหรอ
F5 ลูกเดิม
เครื่องพี่เอกสะอาดอยู่ไหม
ก็กลับมาล้างเลย
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวน้าให้เพื่อนๆดูก่อนเอาเพื่อนๆดูนะครับเครื่อง QD ลูก32มันก็จะประมาณนี้นะระวังในฮีโร่นะครับเล็กๆไม่ใหญ่ไม่เกะกะ นะครับ แล้วก็ วิ่งดีไปดีเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจราคาไม่แรงเนาะ
เปลี่ยนท่อกันน้ำ
เปลี่ยนท่อนี้ด้วย คืออะไรเนี่ย
ท่อสน็อกเกิลกันน้ำ
นะครับ
งาน บองอ้อย
งานที่ไหนที่นี่
ที่นี่
งานช่างแบงค์เนี่ยงานช่างแบงค์ดูนะครับ โบ F5
นี่งานช่างแบงค์เลย
อันนี้คือที่เห็นเพื่อนๆที่งานช่างแบงค์เดิมหมดนะท่อนะครับ คือ QD วางในฮีโร่จะประมาณนี้เพื่อนๆดูนะถือว่า พื้นที่ใช้สอย เหลือเยอะแล้วก็เก็บสายไฟเรียบร้อยโอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ขาวผ่องพี่เอกเขา ไปอัพอะไรมาบ้างเยอะแยะมากมายก่ายกองมีอะไรลูก
เปลี่ยนจากระบบไฟฟ้าเป็นคันโยกลม
เดี๋ยว อะไรต่ออะไรเต็มหมดเลยมึงไปอยู่ฝั่งนู้นไป
เครื่องบิน
ไปบอกลุง ชิบหายนี่มันรถหรือยานอวกาศ นี่ถ้ากูขับกูปรับไม่ถูกนะเนี่ย แบงค์ถ้ามึงให้พี่ขับนี่พี่ขับพี่ปรับแบงค์ทุกตัวเลยนะ ผมยังงงนี่ไหม
เครื่องปั๊มลมหนึ่งตัว
เดี๋ยวลุงดูด้วยกันเอาไอ้ช่วงนี้มันคืออะไรบ้างบอกลุงดิ
อันนี้ ฟรีวินจรวด
อุ้ย เหี้ยตกใจเบาๆเอาใหม่ดิใหม่เฮ้ยมันเว้ยเฮ้ยมันเว้ย
นี่ฟรีวินจรวดนี่ PTO
เปิดดิครับ แล้วนู่นน่ะ
อันนี้แอร์ล็อกหน้า
อ๋อแอร์ล็อกนะ ปรับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่ได้ใช้แบบกดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช้ไฟฟ้าเลยใช้
ใช้ลมเดียวเลย
คันโยกลมอย่างเดียว อันนี้ฟรีไฟฟ้า
ฟรีไฟฟ้าฟรีวิน
ครับผม
ตัวนี้
กับสี่
เอาขับสี่ก็ปรับลมเหรอ
ใช่ครับ
ทุกอย่างใช้ลมหมดมันก็ได้
ใช่
ถ้าวันใดปั๊มลมเจ๊งก็ชิบหาย
เราจะไม่ อันนี้ไม่มีไฟฟ้าเลย
อันนั้นน่ะ
แอร์ล็อกหลัง
อ๋อทุกคือเอาง่ายๆทุกอย่างตอนนี้ใช้เป็นระบบลมหมด
ใช่ครับ
เรามาตัดไฟฟ้าทิ้งไปเลย
ใช่
โอเค
ไฟฟ้าก็มีแค่ลมอย่างเดียวแล้วก็สับสวิตช์
แต่ข้างล่างนี่เราตัดทิ้งหมดเลยไหม
ข้างล่างนี่ออโต้หมดเลยครับ
มีอะไรบ้างไหนบอกลุงดิ
อันนี้ปั๊ม น้ำ
ปั๊มน้ำ
พัดลมอันนี้ตัวกล้องไฟควบคุม
ควบคุมอะไร
ความร้อน
อ๋อมีกล่องควบคุมความร้อนด้วยเหรอ
คือถ้าเนี่ย
อืม
ถ้าเลขมันถึงใช่ไหมพัดลมก็ติดอัตโนมัติ
อืม อ๋อ
อันนี้ควบคุมด้วยมือ
อืม
อันนี้สวิตช์ไฟ24
24ต้องดูใช่ไหม
ก็ดูเวลาใช้วินครับว่าไฟมันตกมันขึ้น
เราจะได้ใช้ถูก
ใช่ครับ
เอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆในรถมันเนี่ย สวิตช์ผมว่าต้องมีถึง20ตัวเผลอๆเลยด้วยว่ะ เลยไหม คือง่ายๆใครจะมาขับรถคันนี้โดยเฉพาะผมเนี่ยผมจะต้องศึกษาอย่างน้อยเป็นชั่วโมงครับว่าปุ่มอะไรบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวไปหน้างานแล้วใช้ไม่เป็นใช้ไม่ถูกนะ แล้วก็ดูพี่เอกเขาไปทำ roll bar มาใหม่นะครับในรถนี่ ข้างหลังมีอะไร
ปั๊มลม3ตัว
ไหนเปิดไปลุงดูดิ โอ้โห ปั๊มลม1 2นะครับ3ใช้ปั๊มลม3ตัวเพื่อนๆนะครับแต่อย่างว่านะมันก็ต้องใช้แหละเพราะอุปกรณ์มันเยอะ
อันนี้ไว้สำรองคือตัวหลัก
อืม
อันนี้เวลาโดนน้ำมีปัญหา
อืม อืม
โยกสายไฟใช้ตัวนี้ต่อ
อ๋อก็คือถ้ามีปัญหายกสายไฟได้เลย
ครับผม
เพื่อนๆดูครับ
อันนี้ตัวควบคุมลม 90
แรงดันลม อันนั้นจะเป็นดีเลย์ของพัดลมไฟฟ้า
ใช่ครับทั้งหมดเลย
ก็รถแข่งก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับนี่จากรถจากคนเที่ยวนะ ตอนนี้ข้ามขั้นไปแข่งแล้วครับ
อันนี้คาดไม่ได้
รถตีหัว
ไว้เคาะใด รถจมน้ำมาต้องเคาะใดครับ
<laughs> อ๋อต้องเคาะอะไรอันนี้จำเป็นดีถ้าหายชิบหายเลย นี่ คนเล่นรถอยู่ไอ้นี่จำเป็นที่สุดทั้งคันไอ้นี่จำเป็นที่สุดไม่มีนี่ถ้าใดเจ๊งก็เรียบร้อย โอเคนะครับรถพี่เอกก็เดี๋ยวมาดูของเทพ พี่เอกเขาไปเติมมาเยอะ ต้องบอกว่าพี่ชายคนนี้ใจถึงมากๆนะครับ มีอะไรลูกให้ลูกอธิบายให้ฟัง
นี่สกินเลยครับ
โอ้โหพระเจ้าจัด นี่ของในฝันนะครับ แต่ฝันไปฝันเท่าไหร่ก็ไม่ถึงไว้แบงค์เรา <laughs> ดูครับจิกปิ้นนะครับมอเตอร์บราวทูป่ะ
ใช่ครับ
บราวทู2ตัว นะครับนี่ก็จะเป็นสูตรเขาเลยนะจิกปิ้นเนี่ยเนาะ ดูด้านข้าง ดูครับ สมราคาสมงานเขานะครับ ก็อันนี้มีทุนทรัพย์ก็ว่ากันไปนะถ้าใคร
ไม่เท่าไหร่เองพี่ถ้าใจเรารักอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ไม่ใจรักไม่เท่าไหร่ครับแต่ก็ถ้าเป็นกบดำก็ อดแดกข้าวไปหลายเดือนนะครับ <laughs> แล้วก็ มอไอแบตเตอรี่โบลิเดน อันนี้กบดำแนะนำนะเพื่อนๆนะโบลิเดนน่าจะเป็นสปอนเซอร์กบดำได้แล้ว
ต้องเข้าแล้วนะ
นะครับ ต้องเข้าแล้วนะครับกบดำ เชียร์ตลอดและที่สำคัญกบดำก็ ใช้เองนะตอนนี้กบดำว่าสินค้าเขามีคุณภาพ
เพราะสี่ลูกก็โบลีเดนหมดเลย
นะครับ เพราะว่าทุกวันเนี้ย ทางอู่นี่ก็ใช้บริเดนหมดนะครับ จะเป็นสปอนเซอร์ของ ยอดแหลมก็ได้ นะครับนู่นอ่ะ
เป็นสปอนเซอร์ตอนนี้ยังทันนะครับเบอร์เรเดนเนี่ย
ยังทันงานจิบเซียนยังไม่มาเข้าได้นะครับ
ใช่ใช่
ใช้ดีไม่ดี นะครับ เพื่อนๆออฟรถการันตีอยู่แล้วสำหรับบริเดนนะครับสุดยอดเดี๋ยวว่าไปหาว่ากบดำโมนะอันนี้คุยเรื่องวินไปเรียบร้อยแล้วนะก็รถพี่เอกก็ไปทำมาเยอะก็ประมาณนี้ครับ ผมใช้คำรถพี่เอกนะ ผมไม่ใช้คำว่าหลักแสนแล้วกันผมใช้คำหลักล้านนะครับ คันนี้เพื่อนๆล้านหนึ่งไม่อยู่นะครับตั้งแต่นับหนึ่งมาเนี่ยนะล้านไม่อยู่อยู่ไหม
ไม่อยู่
ปุ๊บ
ไม่อยู่
นี่มันเหมือนกันนะหมดครับรถออฟโรดนะครับ ยิ่งเป็นแข่งยิ่งเป็นเล่นนะก็อย่างว่าใจรักก็ทำไป เดี๋ยวมาดูว่ากบดำ หาว่ากบดำหมูกบดำก็ ใช้บริเดนนะเพื่อน นี่นะครับ เตรียมมาแล้วครับบริเดนใช้ดีนะครับเป็นสปอนเซอร์ได้แล้วนะบริเดนนะกบดำรออยู่
นู่นนู่นก็โบลีเดน
ไปดูเนี่ยหาว่าโมฟุกพาไปดูด้วยไอ้บุ๊กพาไปดู
แข่งใช้เบอร์เรเดนทุกคัน
ดูนี่มองเห็น
เก็บโบลีเดน
นี่ก็บริเดนนะครับ ตัวนี้2ลูกเอาอยู่เลยนะวินเทพ
วินครับ
ทักวินไทยแลนด์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของคนไทยเรานะครับราคาก็จับต้องได้นะครับแล้วแต่ชอบมีงบก็จัดกันไปนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่ากบดำมาทำอีหยังนะครับ อันนี้กบดำต้องขอบคุณ น้องแอดด้วยนะครับที่เสียเวลาทำให้พี่เด้อนะครับ ก็จะเป็นชุด อะไร
อะไร
ชุดขาไดนะครับสำหรับแอด เพิ่มทวนจัดให้พี่นะครับนี่ ให้ช่างแบงค์ใส่ให้
แหวน แหวนตัวเงี้ยล่วงไปข้างล่างหยิบไหม
นะครับ กำลังช่างแบงค์กำลังใส่อยู่ช่างแบงค์ทำอะไร
ใส่ ผ้าใดครับ
เราทำไมต้องใส่เพราะว่าอะไร
มัน
คนมันเสี้ยน
ใช่เริ่มอยู่ยากอะพี่ไดลูกเดียวเริ่มอยู่ยากอะทุกวันเนี้ย คือพอแรกๆอะเที่ยวป่าแรกๆอะ
เออ
แบตลูกเดียววินนอนไปได้
ถึงไหนถึงกันแต่ตอนนี้แม่ง
อ่า ตอนหลังแบตสองลูก
เออ
วินวอนอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไปได้นะ
เออ
แต่พักหลังๆนี่พอเห็นเสริมไดกันเอามั่งกันแล้ว
เอามั่งเอามั่ง ของต้องมี พี่กบมาทำอะไรนะครับเพื่อนๆพี่กบมา ติดตั้งไดนะครับติดตั้งได2ลูกนะครับโดยที่ตอนนี้เดี๋ยวแบงค์ต้องแปลงเยอะอยู่นะครับ ก็ เขาเรียกอะไรสั่งน้องแอดไว้น้องแอดก็ทำให้นะครับเดี๋ยวเวลาทำให้พี่ขอบคุณมากแล้วก็น้องแอดงานค่อนข้างจะแน่นร้านเราก็เกรงใจแล้วก็ ให้น้องแบงค์ใส่ให้ให้ช่างแบงค์ใส่ให้นะครับ แต่ถ้าเป็นสำเร็จรูปเนี่ยมันก็จะง่ายใช่ไหมแบงค์
ใช่ครับ
มาถึงก็ประกอบอย่างเดียวนะ
ใช่
เดี๋ยวเพื่อนๆดูเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ เป็นงานขาไดของพี่ช่างแอด นะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งกันดูสั่งแบงค์ก็ได้ครับสั่งแบงค์ก็ได้ครับ
ได้ครับ เราพวกกันอยู่แล้ว
พวกกันอยู่แล้วเดี๋ยวก็วิ่งหากันได้นะครับสำหรับใครที่มาทำที่แบงค์ก็สั่งที่แบงค์ได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับถ้ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ก็รู้สึกว่าเจ้า แบงค์ก็จะต้องแปลงให้พี่เยอะอยู่นะ ไอ้ขา
ใช่ครับ คือขา
เขา ไอ้นี่
ใช้ได้เลย หนึ่งเลยท่อน้ำ
ท่อน้ำ
ที่เราต้องแปลง แล้วก็ท่ออินเตอร์ครับ
ท่ออินเตอร์
ใช่แค่นั้นเอง
โอเคไม่ใช่ปัญหา
แต่ท่อ KZ เดิมๆจะใส่ได้เลยเป๊ะ ไม่ต้องแปลงอะไรเลย
คือคุณซื้อไปคุณไปใส่ได้เลย
ใช่
โอเค อ่ะเพื่อนๆประมาณนี้เด้อนะครับก็ให้ดูกันเตรียมความพร้อมจะเที่ยวกันเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ไอ้แบงค์มันจะยุผมไหม นะครับแล้วก็ผมจะยุมันไหมอันเนี้ยเดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันโอเค
ไม่เดี๋ยวผมยอดเลี่ยนไป ไม่เอารถไป
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
หยอก
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันต้องไป
ได้
ครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปตามดูในคลิปนะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็กบดำก็เอามาให้ชมนะครับว่า หลังจากเที่ยวนะครับ มันก็มีการเก็บงานกันบ้างอะไรกันบ้างเป็นเรื่องปกติออฟโรดประมาณนี้เพื่อนๆถ้าเราชอบถ้าเรามีใจรัก ก็ชมเพื่อความบันเทิงเด้อนะครับสนใจในเนื้องาน ช่างแบงค์หรืออู่ต่างๆเนี่ยก็ติดต่อกันเองนะครับทำได้ทุกอู่นะเพื่อนๆถ้าเราชอบอู่ไหนทำได้เลยนะครับดีทุกอู่แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กบดำด้วยเด้อนะครับสวัสดีครับ